โอเคสวัสดีคนดูทุกคนแล้วก็สวัสดี FC ที่ติดตามช่อง Phum Wave Zing กันทุกคนนะครับหลังจากคลิปที่แล้วนะครับผมพาคันนี้นะไปวิ่งนะได้ 124G นะทุกคนผมคิดว่ามันยังมาได้เหรอทุกคนนะเพราะว่าตอนนั้นคือมันเป็นท่อแบบว่าท่อโบ้สวนดอกไม้มันโล่งทุกคนนะตอนนี้เปลี่ยนท่อเป็นท่อใหม่เลยทุกคนมาดู นี่นะทุกคนมาดูอันนี้จะเป็นคอ25นะทุกคนนะมันแบบว่ามันไม่โล่งเกินไงแต่ว่าวาล์วยังเป็นวาล์วเปิด port อะไรเหมือนเดิมนะทุกคนนะ ก็ไม่ต้องห่วงว่ามันโล่งไหมมันยังโล่งนะแต่ว่ามันโล่งมากกว่าเดิมนิดนึงนะทุกคนนะ โอเคก็เดี๋ยวมาสตาร์ทฟังเสียงท่อกันเลย สักนิดนึงก่อนที่จะไปวิ่งจริงๆก็ประมาณ รถคันนี้ผมจะทำไว้แข่งกับเครื่องบินนะทุกคนนะ คือไม่ได้อะไรหรอกแต่แข่งกับเครื่องบินนะ สตาร์ท เป็นไงทุกคน ระบบล็อกอัตโนมัติ โอเคทุกคนก็เสียงก็จะประมาณนี้นะท่อนี้เป็นท่อของเวฟ125 i ปาวานนะทุกคนนะ อันนี้คือท่อมันจะทรงคล้ายๆกันเลยใส่กันได้แต่ว่า ไอ้ที่จับมันจะไม่ตรงกันนะทุกคนที่ยึดมันจะไม่ตรงกันตรงนี้ผมก็ใช้เป็น เชือกเนตรนารีนะทุกคนนะ วัยรุ่นเนตรนารีนะ อันนี้คือเราเรียนมาแล้วเราต้องใช้เป็นประโยชน์ทุกคนนะ สภาพท่อก็จะเป็นประมาณนี้เลยทุกคนนะสภาพไม่ใช่ท่ออย่างเดียวนะสภาพทั้งคันเลยทุกคนโดยรวมตอนนี้ นะคือไม่ได้เอาออกไปขี่แล้วก็ไม่ได้ล้างเลยนะ ท่อโบ้นะทุกคนนะไม่ได้หายไปไหนไม่ได้ขายอยู่ตรงนี้นะแขวนอยู่ โอเคทุกคนสเตอร์ก็เป็น15 29นะสเตอร์แบบว่าเหมือนเดิมวันนั้นเลย15 29ก็ประมาณนี้ เราไม่ต้องลื่นมากเดี๋ยวแรงอีกเดี๋ยวจีเพิ่มอีกนะทุกคนนะเอาแค่นี้พอนะ โอเคก็ทุกคนไม่ต้องฟังผมโม้เยอะนะไปดูกันเร็วดีกว่าว่าเวลาวิ่งจริงมันจะได้เท่าไหร่ไป
Okay.
โอเคทุกคนไป โอ้ย ไม่รู้จะได้อะไรทุกคนไปดูกัน ไปดูกันดูกัน ท้ายสะบัดนิดนึงว่ะ มองไม่สุดนะ นี่มองไม่สุด ไม่รู้ว่าจะวิ่งได้หรือเปล่าทุกคนนะเดี๋ยวไปดู GPS กัน มาครับ โอเคทุกคนก็ตอนนี้ จับ GPS กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ GPS ได้117นั่นเหลือจะเชื่อนะทุกคนนะ คือผมทีแรกนะคิดว่ามันโล่งไง คิดว่าท่อมันโล่งเพราะว่าคอท่อมัน28มิลทุกคนก็นึกว่ามันจะโล่งนะพอทีนี้มาใส่25นี่วิ่งไม่ออกเลยไอ้ซ่านะ ก็น้องผมขับด้วยเลยน้องผมน้ำหนักประมาณ 70-80 ทุกคนนะประมาณนั้น
Okay.
สำหรับ step นี้นะทุกคนก็ พักไว้แค่นี้นะทุกคนนะยิ่งไล่ยิ่งลงทะเลนะถือว่าแคมท่อนี่คือแรงที่สุดแล้ว 127G นะทุกคนนะ อันนี้ยิ่งไล่ยิ่งลงทะเลไปเพราะว่าลึกเรื่อยทุกคนนะไม่มีอะไรแล้วคลิปนี้ มาให้ดูเฉยๆว่าผมจะพักแล้วกันนี่คือตอนนี้ฝุ่นมันเกาะใช่ไหมเดี๋ยวก็กลับไปก็เกาะหนักกว่าเดิมเนี่ยบอกเลยไม่ได้ขี่แน่นอนโอเคทุกคนไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดอะไรให้หมดเลยนะครับทุกคนนะ ก็โอเคไว้เจอกันคลิปใหม่ขอให้ทุกคนไม่เจ็บไม่จนสวดมนต์ก่อนนอนกันด้วยครับบ๊ายบาย